เพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วมาแซะมาอะไรต่างๆนะ พี่เดคะนางจุดๆ อ๋ออะไรเนี่ย ลูกหนี้ของลูกหมีจะมาฟ้องคนด่า พี่เดจะช่วยอะไรยังไงได้ไหมคะลองเอารายละเอียดมานะครับลองเอารายละเอียดมาดูนะครับว่าลูกหนี้คนไหนยังไงลูกหนี้คุณลูกหมีคนไหนจะมาฟ้องคนด่านะครับ ก็ลองเอารายละเอียดมาถ้าเกิดมีการฟ้องเยอะๆก็อาจจะต้องรวมตัวแถลงข่าวนะครับ ว่าเป็นพฤติกรรมที่มันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร นะครับเป็นลูกหนี้แล้วหนี้ไม่ใช้นะครับเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะแล้วยังมาด่าประชาชนนะครับเป็นร้อยเป็นพันคดีเนี่ยอาจจะรวบรวมกันมาแล้วแถลงข่าว นะครับว่าพฤติกรรมจะเหมาะสมหรือไม่นะครับอันนั้นก็เตรียมรวบรวมมานะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอย่างไร นะครับ มาหาความรู้กันนะครับใช่ครับ มาหาความรู้นะครับ <coughs> ข่าวด่วนนะครับ3 นาทีที่ศาลมาศาลอาญาให้ประกันดาวพี่เมียทนายตั้มวงเงิน1 ล้านบาทห้ามออกนอกประเทศ นะครับ27 พฤศจิกายน 2567 ภายหลังศาลอาญารับฝากขังนางสาว ดาวนะครับ พี่สาวภรรยาทนายตั้มผู้ต้องหายื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวศาลพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัว โดยห้ามเดินทางออกนอกประเทศภายหลังได้รับการปล่อยตัวเดินทางกลับโดยไม่ได้ปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนที่รอทำข่าวนะครับก็ปรากฏว่า นะครับ นะครับก็คือว่าศาลอนุญาตให้พี่เมียทนายตั้มประกันตัววงเงิน1 ล้านบาทอันนี้ผมเห็นด้วยนะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการที่คนจะได้รับการประกันตัวและอย่างครอบครัวทนายตั้มเนี่ย ทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยโดนจับไปหมดแล้ว นะครับแล้วถ้าเกิดว่าพี่เมียทนายตั้มโดนจับไปเนี่ยใครจะไปส่งลูกทนายตั้มวันนั้นที่เขาโดนจับเนี่ยขณะ ไปรับหลานลูกทนายตั้มนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าศาลท่านมีความเมตตานะ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่โอเคนะ มีความเมตตานะฮะนะครับนะคนเราก็นะควรได้รับการประกันตัวนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณศาลด้วยนะครับ คดีหมิ่นประมาทเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาครับคดีหมิ่นประมาทเป็นทั้งแพ่งและอาญาครับนะครับฟ้องได้ทั้งแพ่งทั้งอาญานะครับนะฟ้องในคดีเดียวกันก็ได้แยกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง นะครับ คดีของทนายตั้มนะครับก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับเพียงแต่ห้ามออกนอกประเทศแค่นั้นเองนะครับ นะครับดีแล้วครับ คดีของนายสามารถเมื่อ54นาทีที่ผ่านมาสามารถตอนนี้โดนจำคุกอยู่นะศาลไม่ให้ประกันตัวบอกผ่านทนายจะอดอาหารจนกว่าจะได้รับการประกันตัว พร้อมพลีชีพในเรือนจำเพื่อความยุติธรรมของไทยถูกตั้งข้อหาไม่สมเหตุสมผลข้อหามูลฐานยังไม่ชัดเจนไม่เคยเรียกไปชี้แจงกำชับถึงแม่อย่าออกสื่อเยอะนะครับก็บอกคุณแม่นะครับอย่าไปออกทีวีบ่อยเพราะว่ายิ่งไปออกทีวีเยอะ คนก็รู้ความจริงรู้อะไรหมดนะครับแม่ก็ไปออกโหนกระแสแล้ว นะผมก็เห็นด้วยนะครับว่า เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาไม่ควรออกทีวีนะครับเราควรจะอยู่เงียบๆนะใครเป็นผู้ต้องหาทนายความผู้ต้องหาเนี่ยควรจะเงียบๆไม่ควรไปออกทีวีนะครับแม่ของสามารถนี่ก็ไม่ควรไปออกทีวีนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ต้องหาเราจะต้องเงียบๆประกันตัวออกมาแล้วก็สู้เงียบไว้สู้คดีดีกว่า นะให้ชนะคดีเรียบร้อยแล้วค่อยไปออกทีวีการออกทีวีเนี่ยมีผลเสีย1ถูกด่า2ทัวร์ลง นะครับนะ3คือ นะครับฝ่ายตำรวจฝ่าย ผู้เสียหายเขาก็รู้หมดว่าเราจะสู้คดีอย่างไรนะครับนะการสู้คดีต้องไปสู้กันในศาลไม่ควรมาสู้กันทางทีวีหรือทางจอนะครับเพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่เคารพรักพอติดตามรายการพี่เดเนี่ยมันจะได้ความรู้ เพราะพี่เดวิเคราะห์คดีดัง หลังจากนั้น ก็เอาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีดังมานั่งวิเคราะห์แต่เราจะไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ย นะพิพากษาคนนั้นผิดคนนี้ถูกอะไรเงี้ยนะมันมีสถานีโทรทัศน์ผู้ดำเนินรายการทางโซเชียลเนี่ยเขาทำอยู่แล้วเราไม่เอาเราไม่แย่งอาชีพเขาเราไม่ไปทำตัวเป็นผู้พิพากษาตัดสินเลวชั่วอะไรต่างไม่เอา เราจะให้ความรู้ นะเพราะฉะนั้น เวลาท่านถูกจับนะท่านเงียบๆไปเลย ท่านไม่ต้องไปให้สัมภาษณ์ไม่ต้องไปออกทีวีอะไรต่างๆนะไม่ได้ประโยชน์หรอก นะครับเพราะฉะนั้นผู้ต้องหานะครับจำพี่เดชพูดไปนะ เราตกเป็นผู้ต้องหาเราเงียบๆเราจะสู้คดีอะไรเราเงียบๆนะเราไม่ต้องไปออกทีวีเขาด่าหรอกไม่ได้อะไรขึ้นมานะไปชี้แจงยังไงสังคมก็ไม่ฟังหรอก นะพอเราถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงฟอกเงิน เรายิ่งพูดคนก็ยิ่งด่าเพราะฉะนั้นเราอย่าตกเป็นเหยื่อ นะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของสื่อนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเงียบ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 ซะ นะใครเป็น FC พี่เดนะไม่ต้องไปออกทีวีนะถ้าเป็นผู้ต้องหา นะครับเงียบๆไว้ ไปหาทางสู้กันเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะสู้คดีอย่างไรเพราะเราตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเราเป็นรองแล้วนะครับเข้าใจนะ ก็ นายสามารถก็จะอดอาหารนะประท้วงนะผมว่าไม่เกิดประโยชน์นะที่ผ่านมาก็มีคนอดอาหารประท้วงจนตายยังไม่ได้ประกันตัวนะ ไม่เกิดประโยชน์นะครับไม่เกิดประโยชน์อะไร นะการที่เราถูกแจ้งข้อกล่าวหามันก็เกิดจากพยานหลักฐานมันมัดตัวเรามีเส้นเงินเส้นทองอะไรต่างๆนะแต่ว่าคุณสามารถก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องหานะก็ยังมีสิทธิ์สู้คดีนะ ก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานสู้คดีดีกว่าอย่าไปอดอาหารเลย อดไปก็สุขภาพเราไม่ดีนะครับนะเอาเวลาไปนั่งสมาธิสู้คดีดีกว่า จริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับผมก็ว่ามานะครับนะเข้าใจนะเป็นผู้ต้องหาไม่ต้องไปออกทีวี ไม่ต้องไปเสนอหน้ามันไม่ได้ประโยชน์เรามีแต่เขาหนึ่งโดนด่าสองทัวร์ลงสามเขารู้หมดเราจะสู้อะไร เงียบๆไว้ นะแล้วทุกวันนี้สื่อโซเชียลมันแรง ใครเนี่ยพอเป็นผู้ต้องหาปุ๊บเนี่ยมันด่าเลวชั่วเลวชั่วเลวชั่วหมดเลย นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันแรงมากอย่างทนายตั้มเนี่ยศาลยังไม่ตัดสินเลยมันก็บอกเลวชั่วทนายโจรมันก็มีพวกสื่อมวลชนบางช่องก็โจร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 เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เงียบๆซะแค่นั้นเองนะครับนะคดีต่างๆเนี่ยทุกอย่างเจ๊พัดเจ๊เพิดต่างๆเนี่ย เงียบๆไปไม่ต้องไปออกทีวีแล้ว นะเป็นผู้ต้องหาแล้วมันจะเดินสายออกทำไมนะครับเงียบๆซะดีที่สุด นะครับนะเข้าใจนะเนี่ยเพราะนั้นเวลาดูหนังดูละครดูข่าวแล้วเนี่ยเราก็ย้อนดูตัวเราวันหนึ่งเราตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย เราจะไปออกทีวีเพื่อไม่ได้ประโยชน์ นะคนที่ได้ประโยชน์คือเจ้าของรายการสถานีโทรทัศน์เรตติ้งได้ค่าโฆษณาได้ เดี๋ยวนี้ดูคดีทนายตั้มนี่โอ้ทำเป็นตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4คนที่ได้ประโยชน์คือใครฮะไม่ใช่ประชาชน นะครับคือรายการทีวีรายการโทรทัศน์ นะครับเจ้าของรายการได้ค่าโฆษณาเรตติ้ง นะครับแต่ประชาชนได้อะไรไม่ค่อยได้อะไรมันเดี๋ยวนี้ข่าวเป็นละคร นะพอหมดเรื่องนี้ก็ต่อไปมีละครคนนั้นคนนี้มาเกี่ยวข้องอะไรต่างหนักไปทางแนวดราม่า นะพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยได้ความรู้อะไร นะครับเพราะนั้นก็นะอย่างที่พี่เดบอกนะครับเดี๋ยวดูมีคำถามมีอะไรนะถามมานะครับเรื่องเมียทนายตั้มพี่เมียทนายตั้มได้รับการประกันตัวเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว นะครับควรจะให้โอกาสเขาเพราะว่างั้นไม่มีใครดูลูกทนายตั้ม นะครับนะฮะว่ากันไปนะ มีคดีอะไรมีคดี คดีใครว่านายสามารถ เรื่องนายสามารถวันนี้ผมได้คุยกับศิระเพื่อนรักผม เจ้าของร้านอาหารอะไรเนี่ยครัวทรงไทยหรือไงไม่รู้ชื่อร้านมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับนะก็ไปคุยกับศิระเพื่อนรักผมนะครับก็คุยเพราะว่าศิระเนี่ยเขาอยู่พลังประชารัฐมาก่อนเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรพาดพิงพลังประชารัฐทำนองว่ามีคนอยู่ในป่าในเขาหิมพานต์ นะครับบอกว่า นะโทรไปช่วยเหลือสามารถเรื่องการโดนจับซึ่งพลังประชารัฐเขาก็บอกว่า เพื่อนผมเนี่ยคือศิระเนี่ย ไม่ได้อยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ยต้องรักษามารยาทหน่อยก็คือพูดง่ายอย่าเสือกอะนะบอกศิระทำนองว่าอย่าเสือกศิระก็บอกว่ากูอยากจะเสือกวันนี้ผมก็เลยแวะไปหาศิระหน่อยเขาหาว่าคุณเสือกอ่ะไม่มีมารยาทออกจากพรรคแล้วเสือกไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคเขา นะครับนะศิระก็บอกว่าก็พรรคการเมืองก็เป็นสถาบันเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อันนี้ผมเห็นด้วยกับศิระเพื่อนรักผม นะครับนะ ก็ศิระก็รู้เรื่องดีเรื่องคุณสามารถเรื่องอะไรต่างๆเพราะเขาเคยเป็นคู่กรณีมาก่อนและคุณศิระก็เคยเป็นคนสนิท นะ ของลุงมาก่อนนะครับนะเข้าใจนะ ก็ คำพูดของ นายสามารถน่าคิดนะ ผมอยากจะพูดแต่ผมพูดไม่ได้ นะผมอยากจะพูดแต่ผมพูดไม่ได้ คนก็เลยถามผมกับศิระว่าทำไมพูดไม่ได้หนึ่งกลัวตาย พูดไปแล้วเดี๋ยวจะตายในคุก ติดเชื้อในกระแสเลือดว่าใครอยู่เบื้องหลังเอาเงินไปให้ใครอันนี้คือข้อแรก นะตามข้อสันนิษฐาน อันที่สองครับนะพูดแล้วตายอันที่สอง ไม่เป็นเรื่องจริงยกเป็นข้ออ้างโกหกขึ้นมานะอาจจะไม่มีอะไรหรอกเงินทองที่ได้รับมาก็ใช้คนเดียวไม่ได้ไปส่งต่อนะครับอันนี้ก็อาจจะพูดขึ้นมาเพื่อให้คนกลัว อันที่สาม นะครับ ก็อะไร อันแรกก็กลัวตายอันที่สองไม่เป็นเรื่องจริงอันที่สามก็ไม่พูดเพราะ นะครับอาจจะ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่มีใครช่วยตัวเองเพราะไปซัดทอดหมด ซัดทอดลูกพี่ซัดทอดคนนั้นคนนี้ปุ๊บ ใครจะมาช่วยเราอะนะครับแต่ถ้าไม่ซัดทอด ลูกพี่นะครับนะครับก็อาจจะมาช่วยเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางกลยุทธ์กันนะครับในการดำเนินการตามกฎหมายถ้าเราซัดทอดไปหมดก็ไม่มีใครช่วยเราอะ พอถูกจับก็ซัดทอดนายซัดทอดไปนายก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าไม่ซัดทอดนายก็ยังอาจ จะยังช่วยอยู่ นะครับ เข้าใจนะ นะครับนี่อันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูคดีของนายสามารถ นะครับดูคดีนายสามารถที่โดนจับเรื่องฟอกเงินพร้อมแม่เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดวันหน้าเราตกเป็นผู้ต้องหาเราต้องทำไง นะเราตกนะถ้าเราซัดทอดเยอะๆนะ พรรคพวกเราก็ติดคุกกันหมดแล้วใครจะมาช่วยเราหรือว่าเราอยากจะซัดทอด นะก็แล้วแต่เราอะเราคิดเอาเองอะเพราะฉะนั้นวันข้างหน้าเนี่ยเวลามาฟังรายการพี่เดแล้วพี่เดให้ความรู้เนี่ย เราจะเอาไงล่ะสมมติว่า เราไปกัน 4-5 คนพรรคพวกเราไปยิงเขาตาย นะครับหรือไปฆ่าเขาไปปล้นเขาเนี่ยพอโดนจับเนี่ยเราจะซัดทอดพรรคพวกไหม ถ้าซัดทอดก็พวกเราก็ติดคุกหมดหรือว่า เราจะรับผิดคนเดียวนะ พรรคพวกส่วนที่เหลือก็ไปหาเงินหาทองมาช่วยเหลือเรา ในการสู้คดีดูแลลูกเมียเราอันนี้ก็แล้วแต่เรา พิจารณาเองพี่เดก็คงไม่แนะนำ นะครับมันก็เป็นบทเรียนเราดูคดีนายสามารถทั้งแม่ทั้งลูกโดนกันหมด อย่างที่ผมกราบเรียนอ่ะเวลาสมมุติว่าเราทำผิดกฎหมายเนี่ย นะเราไปปล้นเขามาไปโกงเขามาเราควรจะเอาแม่เราควรจะเอาเมียเราไปเกี่ยวข้องไหม นะสมมุตินะเราดูคดีทนายตั้มเราดูคดีใครอ่ะ นายสามารถเนี่ยนายสามารถก็ปรากฏว่าเส้นเงินไปเข้าแม่ ทนายตั้มก็ไปเข้าเมียไปเข้าน้องเมีย ถึงเวลาติดคุกไปไง ไปกันหมดทั้งครอบครัวทั้งผัวทั้งเมียทั้งพี่เมียมันเรียบร้อยเพราะฉะนั้น ก็ฝากไปยัง FC ทั้งหลายนะครับ ถ้าใครจะทำอะไรที่มันเทาๆเนี่ย นะครับนะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปทำแต่ถ้าทำ เราควรจะทำคนเดียวหรือเปล่าหรือเราจะควรจะไปเอาเมียเข้ามาเกี่ยวเอาแม่เอาพ่อเอาพี่เอาน้องเข้ามาทำไปทำมาเส้นเงินเส้นทองไปพันกันหมด ติดคุกติดตารางกันหมดพี่น้องว่าไงนะ อันนี้พี่เดก็ให้ข้อคิดว่านะ ว่าให้ข้อคิดว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหนดีพี่น้องคิดยังไงล่ะ นะครับเราต้องคิดนะเราเวลาเราดูข่าวสารเนี่ยไม่ใช่เราดูสนุกสนานอย่างเดียวต้องดูว่ามาย้อนกลับตัวเราเนี่ยถ้าเราเป็นทนายตั้มเราเป็นนายสามารถเนี่ย นะเราควรจะเอาเงินผ่านบัญชีแม่ไหม นะหรือว่าเอาบัญชีแม่มาเป็นบัญชีม้าหรือไม่อย่างไร อย่างกรณีคุณสามารถเนี่ย มีเงินเข้าบัญชีแม่ นะตำรวจก็อาจจะมองว่าแม่กลายบัญชีม้าบัญชีม้าก็จำคุก3 ปีไอ้กฎหมายเทคโนโลยีอะไร นะทำไปทำมาก็นอกจากเราจะไปติดคุก แม่ก็เป็นไง นะครับแม่ก็ต้องติดคุกไปด้วยมันก็จะลำบากถ้าเราติดคุกคนเดียว เราอาจจะทนทำใจได้แต่ปรากฏว่าโอ้แม่เราติดคุกด้วยเหมือนผมเนี่ยวันหน้าถ้าผมต้องติดคุกนะ ถ้าพ่อแม่ผมติดคุกเนี่ยผมก็ทนทุกข์ทรมานแต่ตัวผมเองเฉยๆ ถ้าผมต้องติดคุกเนี่ยสบายผมยอมรับได้เพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตสมถะ นะครับนี่อันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับนะ ชัดเจนนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยเวลาดูข่าวดูละครดูเราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองดีไหมครับ พี่เดก็ให้ข้อคิดนะชีวิตคนเรามันพลาดกันได้ หลายคนเนี่ยไปประนามคนนั้นคนนี้เขาเห็นคนนั้นติดคุกติดตารางก็หัวเราะเยาะเขาบ้างสนุกสนาน นะครับแต่ถ้าเกิด ครอบครัวเราคนในครอบครัวเราติดคุกบ้างเราจะสนุกไหมไม่สนุกหรอก แต่เราพอเราไปอยู่ในโซเชียลโอ้คนนั้นติดคุกดีนะสนุกสนานหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักนะวันหนึ่งเกิดกับครอบครัวเรามันไม่แน่นะชีวิตคนเรา เราอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาหรืออะไรต่างๆไม่แน่ นะชีวิตจริง นะครับ นะฮะนะครับ นะครับ สบายสบายนะครับ นะครับสบายสบายนะครับนะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็ถามพี่เดได้นะ กดมาถามก็ได้โทรมาถามกลางวันก็ได้อะไรก็ได้ นะครับได้หมดนะครับ นะมีเรื่องมีราวอะไรอยากจะถามพี่เดก็ถามมานะครับเรามาดูรายการที่มันมีประโยชน์ รายการพี่เดเนี่ยจะเป็นรายการที่ให้ความรู้ นะครับ นะได้ความรู้นะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับนะการมาธิการที่ดิน ไม่ได้คำตอบสอบปมที่ดินเขากระโดงหลังการรถไฟและกรมที่ดินโต้แย้งแต่ไม่มีแผนที่แสดงสิทธิ์ที่ชัดเจนลุยสอบต่อเตรียมลงพื้นที่คุยชาวบ้านก่อนนัดสอบใหญ่มกราปี68นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วเราควรจะนำเสนอกันทุกวัน นะครับเรื่องนี้เรื่องที่ดินเขากระโดงเนี่ยว่าเป็นของการรถไฟ หรือว่าเป็นของเอกชนนามสกุลใหญ่ นะครับนะ นะฮะ ว่ามันควรจะเป็นของใคร นะครับรายการถกไม่เถียงโทรมานะครับเขาจัดรายการอยู่คงจะให้ผมโฟนอินเข้าไปผมไม่ว่างไลฟ์สดอยู่ นะครับนะ นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวเนี่ยเราควรนำเสนอบ่อยๆเพราะอะไรเพราะที่ดินเนี่ย มันมีปัญหาว่าเป็นของการรถไฟเป็นที่หลวง หรือเป็นของเอกชน นามสกุลใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ เรื่องนี้เราควรจะพูดกันบ่อยๆสำคัญกว่าเรื่องทนายตั้ม เรื่องคุณสามารถเยอะเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นเรื่องที่ควรจะได้นำเสนออย่างต่อเนื่องพี่น้องว่าจริงไหม เขากระโดงเป็นที่การรถไฟหรือไม่หรือเป็นของนามสกุลดังเอกชน นะเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม และก็ดูนะครับว่า นะ ที่ดินเป็นของหลวงหรือเอกชนก็ต้องติดตามนะทุกวันนะครับว่ารัฐบาลจะมีปัญญาในการจัดการไหม คำพิพากษาของศาลจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อย่างไรพี่น้องคิดว่าอย่างไร นะครับการรถไฟจะกล้าจัดการหรือไม่อย่างไรผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนหรือไม่ นะครับเรื่องนี้สำคัญ พี่น้องว่าไงล่ะผมว่าเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องที่เราควรจะสนใจ นะครับมีคนบอกทนายเดชาจะถูกออกหมายจับไหมอ๋อไม่ใช่หรอกครับผมไม่เคยทำผิดไม่เคยทำชั่ว นะไม่เคยติดคุกไม่เคยโกงใครไม่มีหมายจับไม่ต้องห่วงนะครับ นะไม่ต้องมาปั่นนะใครปั่นมากๆกันเดี๋ยวก็บล็อกไป นะปั่นนะฮะ FC เกาหลีใต้ครับเดี๋ยวผมจะไปเกาหลีใต้ครับ นะครับเม้นพลังลดให้มองข้ามไปอาจารย์ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับอย่าไปสนใจเม้นพลังลบก็แอดมินก็ลบทิ้งไปนะครับใครเข้ามาด่าปุ๊บก็บล็อกเลยนะครับบล็อกไปเลยเราไม่ต้องการคนดูเยอะ แต่เราต้องการคนที่สนใจเรื่องความรู้ทางกฎหมายดีไหมครับ นะครับติดตามตั้งแต่อายุ10 กว่าปีนะครับ ตอนนี้30แล้วนะครับ นะครับไม่นะครับ นะครับอย่าให้ มันโกงไปได้นะครับอธิบดีที่ดินจะโดนติดคุกไหม นะครับนะครับสบายสบายนะครับอันไหนที่ถามกวนๆเราก็ บล็อกไปนะครับ ฝ่ายค้าน ทำไมไม่ดำเนินการเรื่องเขากระโดงนะฮะผมว่าเขาก็ดำเนินการนะฮะ นะครับนะครับนะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ แม่ของนายสามารถวิงวอนให้ลูกได้ประกันตัวบอกเพชรคือเพชรนะเพชรก็คือเพชรนะ พร้อมเล่าถึงสไตล์การแต่งตัวของตัวเองที่กำลังเป็นที่ฮือฮาด้วยว่านี่คือความสุขต้องสวยไว้ก่อน ใส่สีตามวันมีความเชื่อตามก็ว่ากันไปเรื่องส่วนตัวไม่อยากจะพูดถึง นะคดีของนายสามารถเนี่ย นะมันอยู่ที่พยานหลักฐานมันไม่มีใครกลั่นแกล้งนายสามารถได้หรอก นะฝ่ายการเมืองกลั่นแกล้งนายสามารถไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพยานหลักฐานนะ เพราะฉะนั้นคดีนายสามารถเนี่ยผมก็เชื่อว่าตำรวจเขาน่าจะมีพยานหลักฐานพอสมควรมีเส้นเงินเส้นทองอะไรต่างๆที่นายสามารถยังชี้แจงไม่ได้ ว่าเป็นเงินกู้หรือว่าเป็นเงินทอดกฐินผ้าป่าทำบุญ นะถ้าเป็นเงินกู้มันก็ต้องมีสัญญากู้ นะและเมื่อมีการโอนเงินมาเพื่อการกู้ยืมเงิน เมื่อใช้หนี้มันก็ต้องมีหลักฐานโอนเงินกลับแต่ผมเชื่อแหละครับว่าไม่มีหลักฐานการโอนเงินกลับถ้ามีหลักฐานการโอนเงินกลับนะเขาคงไม่ขอออกหมายจับหรอก อันนี้ผมคิดเองตามประสบการณ์นะเมื่อเช้าคุยกับเพื่อนที่เขาทำคดีฟอกเงินเขาบอกพี่เดกรณีสามารถนะแสดงว่ามีเส้นเงินโอนไป นะครับแต่ไม่มีเส้นเงินโอนกลับสมมติมีเส้นเงินโอนไปยังแม่แม่โอนยังสามารถ ถ้ามีเส้นเงินโอนกลับก็จบก็แสดงว่าเป็นเรื่องการกู้ยืม แต่ถ้าไปอย่างเดียวเลยมีแต่ขาไป ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นไอ้อย่างนี้ก็อาจจะเป็นฟอกเงิน นะครับนี่ผมคุยกับเพื่อนผมทั้งที่เป็นอัยการแล้วก็ที่เป็น ทนายความที่ทำคดีฟอกเงินเขาบอกว่าพี่เดครับ นะโดยทั่วไปเขาดูเส้นเงินนะถ้าเส้นเงินออกมาจาก ดิไอคอนแล้วก็ไปเข้าแม่แม่ก็ไปเข้าสามารถ แต่ปรากฏสามารถต่อสู้คดีว่าเงินกู้อ้าวพอฉะนั้นเงินกู้มันก็ต้องมีเงิน สมมติโอนมาล้านหนึ่ง ผ่านไปเดือนก็ต้องโอนล้านกลับคืนมานะเพื่อใช้หนี้แต่ถ้าแบบโอนไปขาเดียว ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นอย่างนี้ก็อาจจะโดนฟอกเงิน นะเป็นความรู้นะเพราะฉะนั้นฟังแล้วได้ประโยชน์ไหมล่ะพี่เดก็ไปหาข้อมูลมาจากพรรคจากนะอัยการมั่ง นะจาก ทนายที่ทำคดีฟอกเงินเขาเล่าให้พี่เดฟังมาเป็นไงได้ความรู้ไหม นะถ้ามันโอนมาให้กู้มันก็ถึงเวลาใช้หนี้มันต้องโอนกลับนี่ เส้นทางเงินมันมีถ้ามีแบบนี้นะไม่โดนแจ้งข้อหาหรอก นะครับ นะครับนะ เป็นไงชัดเจนไหมนะแล้วถ้ากู้เงินก็ต้องมีสัญญาเงินกู้ ต้องมีหลักประกันมีอะไรต่างๆแล้วจะกู้กันทุกเดือนเลย นะครับนะคิดดอกเบี้ยไหมล่ะจ่ายดอกเบี้ยหรือเปล่าถามไปถามมามันจะตันตรงเนี้ย ก็กู้เงินเข้ามาล้านหนึ่งเอาทุกเดือนเลยเดือนละล้าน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 เอามาเป็นร้อยล้านเลย นะฮะแล้วปรากฏเป็นไงไม่เคยคืนเลยเอ้าแล้วยังให้กู้ทำไมนี่มันก็เกิดปัญหา นะครับเพราะนั้นเวลาจะสู้คดีเขาสู้กันแบบนี้ นะครับสู้กันแบบนี้เข้าใจนะนี่พี่เดย์ให้ความรู้เลยได้ประโยชน์ไหมครับได้ประโยชน์ก็เป็นไง นะช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์ช่วยพี่เดย์ ชัดเจนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีไงกู้ก็ต้องคืนมีดอกเบี้ย กู้ก็ต้องปี64มาถึงปี67 3ปีไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเลยมันก็แปลกกันนี่ นะมันก็กลายเป็นเงินส่วยหรือเปล่าล่ะรับทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยไม่ต้องคืนอ่ะอาจจะกลายเป็นส่วย นะครับนะอาจจะกลายเป็นส่วยรับส่วยรับอะไรต่างๆนะฮะนะถามว่าส่วย นะสมมุติเป็นส่วยนะเป็นเรื่องสมมุตินะในการให้ความรู้ข้อกฎหมาย ก็มีคำถามว่าอ้าวผู้ต้องหาคุณสามารถเอาส่วยไปส่งใครนะ ถ้าจะเอาส่วยไปส่งสมมุติเป็นนะสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติก็ต้องไปส่งคนที่มีอำนาจสมัยนั้นเนี่ยช่วงปี64 65อะไรพวกนี้ใครเป็น รัฐมนตรี ใครเป็นรองนายกไปส่งให้ใครหรือเปล่าสมมุติ นะครับนะส่งให้ใครที่มันมีอำนาจ เป็นไงเห็นนะนี่คือการเวลาเราดูข่าวดูละครแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็มานั่งคิด เป็นไงชัดเจนไหม นี่พี่เดพูดในฐานะทนายความแล้วก็ฐานะที่แบบให้ความรู้กับประชาชนเรื่องข้อกฎหมายคดีดัง แต่ว่าคุณสามารถยังเป็นผู้บริสุทธิ์คุณแม่ก็ยังผู้บริสุทธิ์ เราจะไม่พูดในเขาเสียหายนะครับชัดเจนไหม นะชัดเจนนะ